ไข่วันนี้ก็ใช้ไข่เป็ดนะครับ สามฟอง พริกเนี่ยจะเป็นพริกแห้ง กากหมูกรอบๆ กระทะนี้ให้แห้งก่อนเลยนะครับ น้ำมันหมู กระเทียม พริกแห้ง ตอนนี้ก็ใช้ไฟอ่อนนะครับผัดให้เขาหอมก่อนเลย ตอนนี้ก็หอมดีแล้วก็จะ เอามาไว้ข้างๆแล้วก็ แบ่งน้ำมันออกไปเลย ไข่เป็ดนะครับ โปรตีนสูง สีสวย บำรุงร่างกาย ใช้สามฟอง ไข่เริ่มจะใกล้จะเซ็ตตัวก็จะใส่ กากหมูลงไป นี่นะครับเสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าเลย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ว่าหอมมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ต้นหอมซอย เขย่าต่อ โอเค จัดใส่จานข้าว กากหมูผัดพริกไข่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ พริกนี่เป็นพริกแห้งนะครับแบบเผ็ดๆกันแบบนี้เลย กากหมูกรอบๆบำรุงนะครับ ไข่สับฟอง กากหมูผัดพริกไข่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ไข่เป็ดสามฟอง
Okay.
ผัดพริก กากหมูกรอบๆกันเลย อันนี้ก็กินพร้อมไข่นะครับก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงกรอบ อืมอืมแต่ปามี่ก็ยักหน้าแล้วนะครับว่า อือว่าอะไรไม่รู้โอ้กรอบกรอบ อืม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ เผ็ดไหมครับเผ็ดไหมครับเอาเผ็ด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 เอาไม่ได้เตรียมน้ำมาให้นะครับไม่เป็นไรครับกินต่อครับกินต่อกินต่อ อืมเดี๋ยวต้องเตรียมน้ำมาให้นะครับ กินก่อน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  อืม คำใหญ่มาก ผมนี่ก็บอกเผ็ดนะครับแต่ว่าอืม ซัดไม่หยุดซัดไม่หยุด ทีมงานนี่ก็จะมารอประจำนะครับขาประจำเลยนะครับนี่นะครับนี่แมว อืม แมวก็อยากจะกินด้วยแล้วอืม อาหารไม่ค่อยกินนะนี่กินแต่อาหารคน อาหารแมวให้ไม่ค่อยกิน โอ้โหนี่จำเอาจำเอาเลยนะครับนี่ขนาดบอกเผ็ดนะครับยังไม่มีน้ำมาให้นะครับเนี่ย